เจ้าให้สิให้แสดงจังใดที่ไอ้สนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลใจเองแย่งกันเจ้าบ่พี่ไปทอหน้าบ่รอแต่หา
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงเช่นเคย ประจำวันนะครับ ในวันนี้ก็จะมาไกลหน่อยนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬอีสานตอนบนนะครับ หน่วยนี้ก็คือสมพรภาพยนตร์นะครับ สำหรับคลิปที่เปิดตัวมาแล้วก็ภาพประกอบผลงาน ของสมพรภาพยนตร์ ที่ทางช่องเราจะทำเป็นคลิป ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางทีมงาน สมพรและก็เจ้าของหน่วยด้วยนะครับ ที่เราได้นำภาพ มาจัดทำเป็นเรื่องราวนี้นะครับ สำหรับสมพรภาพยนตร์นั้น จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ2หน่วยนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทางช่องเราได้ดูใน Facebook มานะครับ ในหน้างานปีนี้ก็จัดเตรียมหนังใหม่ๆไว้ หลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะไทยจีนฝรั่งนะครับ แฟนๆนะครับที่อยู่ในเขตบึงกาฬหนองคายแล้วก็จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ในหน้างานปีนี้เดือน3เดือน4นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับหนังกลางแปลงนะครับ เป็นมหรสพที่ หาได้ ง่ายๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็อย่าลืมให้นึกถึงสมพรภาพยนตร์เป็นที่แรกเลยนะครับ ในเขตจังหวัดบึงกาฬนะครับ นอกจากนี้สมพรภาพยนตร์ก็ยังมีเวทีเครื่องเสียงนะครับ ไว้ ใช้ในงานพิธีการต่างๆด้วยนะครับ ก็ให้โทรไปสอบถามกันที่เบอร์ ใต้คลิปนะครับ อยากจะติดต่อภาพยนตร์หรือหนังกลางแปลง แล้วก็เวทีเครื่องเสียงนะครับ ก็โทรไปที่เบอร์เดียวได้เลยนะครับสำหรับสมพรภาพยนตร์ จังหวัดบึงกาฬนะครับ สำหรับคลิปที่เราแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะจบ เพียงเท่านี้นะครับ แฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงหรือเจ้าภาพนะครับ ที่อยากจะ ดูหน่วยหนังกลางแปลงในเขตจังหวัดของท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ เราจะพยายามรวบรวมหน่วยหนังนะครับ ในเขต แต่ละจังหวัดนะครับของประเทศไทยนะครับ มาลงไว้ ให้พิจารณาเลือกติดต่อกันหรือเลือกชมผลงานกันนะครับ ซึ่งหน่วยเล็กหน่วยใหญ่เราก็ลงหมดนะครับสำหรับทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ